ให้มันสดชื่น สวยสวยเล
อันนี้นะคะ เป็นชั่วโมงศิลปะ
ย
เราใช้สีอันนี้นะคะ นี่ เป็นสี ตอนแรกมันจะเป็นสีไม้ พอเราวาดใน กระดาษแล้ว แล้วก็เอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วก็ มาระบายตรงที่เราวาดเมื่อกี้ มันก็จะเป็นสีน้ำ สวยมากเลยนะคะ หนูย้ำกำลังระบายรูปอะไรคะ
รูปหัวใจ
หัวใจ แล้วหนูยิ้มนะคะ หนูยิ้มระบายรูปอะไรคะ
วงกลม
วงกลมค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะทำให้เขาตื่นเต้นนะคะ พอเมื่อกี้เขาวาดรูป เสร็จพอเอาพู่กันไปจุ่มสีแล้วระบาย อุ้ย มันละลายได้ด้วย เป็นสี ละลายกลายเป็นสีน้ำ ไม่ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ แพ็คหนึ่ง กล่อง ก็แข็งแรงเลยนะคะ เราจะระบายเป็นสีไม้ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสีน้ำก็ได้ เสร็จแล้วหรือคะ สวยค่ะ วาดอีก อันนี้ให้หนูยิ้มวาด โอ้ เปิดไม่ได้ค่ะ
หมดแล้ว ก็ทำอีกแล้วเอากระดาษอีก
ค่ะ ไปเอากระดาษอีก
แม่แต่ไปเอากระดาษให้หนูยิ้มนาย
หนูยิ้มต้องไปเอาเองค่ะ
อยู่
อยู่ตรงนั้นเองค่ะ อยู่ตรงนั้นไง
บนเรือ
อยู่บนเรือ ลงเรือ รีบลงเรือเร็ว เดี๋ยวจระเข้จะมานะ เร็วสิ เร็ว เดี๋ยวจระเข้มานะ รีบไปหยิบเร็ว เดี๋ยวจระเข้คุณพ่อจะมานะ
จระเข้คุณพ่อจะมาใช่ไหม
หยิบมาหนึ่งแผ่นนะคะ
ไม่จระเข้คุณพ่อนะ
เดี๋ยวจระเข้มา เดี๋ยว
ยิ้ม
ไปเอาก่อน
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวคุณแม่ไปส่ง เร็วเร็วกลัวสมมติปาดสมมติสมจริง เร็วเร็วเดี๋ยวคุณแม่จับมือเร็วเร็วหยิบขึ้นมาหนึ่งแผ่น เดี๋ยววิ่ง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 
ก็สอนแผ่น
สองแผ่นได้เลยค่ะ เผื่อไว้เนาะ ต่อไปวาดเลย สีอะไรนะ หยิบสีอะไร สีเทา
ไม่อีกหนึ่งแผ่น
ถ้าเรา
ยิ้มเอามาหนึ่ง
ยังไม่ลงน้ำนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนสีไม้
สอง
สีเข้มมาก
สาม
โอ้ เอาทำเป็นสีสายรุ้งสิ หลายๆสีเลยนะ วงกลมหลายๆสีมันจะสวย เปลี่ยนสีบ้าง ใช่ โอ้ หนูยิ้มเปลี่ยนสีบ้างเลยนะ พอ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะลูก เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สวย
แม่ตอนนี้จะลงไปเอาคนเดียว
ค่ะ อันนี้ไง นี่ไง เดี๋ยวยิ้มมาให้ยังไง
เดี๋ยวจะลงวิ่งไปเอาคนเดียว
ค่ะ ระวังนะ เลย ยิ้มเปลี่ยนสีบ้างสิ สีสวยๆสีส้มบ้างสีแดงบ้าง สีเขียว อู้ เดี๋ยวมาเยอะเกินหรือเปล่าอ่ะ เอามาแค่ชิ้นเดียวค่ะ แผ่นเดียว
คุณแม่คุณแม่จะมาทำ
วาดเลย เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะคะน้ำเปล่า น้ำเปล่าก่อน
เอาผู้กัน จุ่ม
โอ้หนูแย้มนี่วาดลวดลายอะไรอ่ะ สวยมากยิกยิกยิกเลยสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูของหนูยิ้มบ้าง โอ้โห มันกลายเป็นสีน้ำแล้ว
กดไลค์จีมาก
ค่ะสีมาก
คุณแม่ทางออกอยู่ไหน
อู้เป็นเขาวงกตเหรอคะ
ใช่
<laughs> ทำเป็นเขาวงกต
คุณแม่ทางออกอยู่ไหน
เอ๊ะอยู่ไหนนะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียว่าอะไร ว่าเขามงกุฎ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย
ลองทำสิ แล้วก็น้ำมาอ้าวป่าทำเขาวงกต พู่กันอยู่ตรงข้างหลังนะคะหนูแย้ม
ไม่ใช่ ห้ามเราไปส่งเลย
อ๋อเดี๋ยวหนูแย้มจะทำเองค่ะ
มันจะเป็นน้ำ